ถามว่า
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่
ทาง
เอฟ ซี บ้าน ศรีวิไลของเรานะคะ
ถามอย่างดีต้องมีทางขึ้นไม่ใช่ทางคนครับ
วันนี้แม่เจี๊ยบ
คนเคยมา
จะพา เอฟ ซี นะคะ มาที่วัดลืออำนาจนะคะ เขามาเบิง ถ้ำ ถ้ำเพื่อเอิ้นถ้ำหยังก็คือถ้ำถ้ำสิริธาดานะคะ
ถ้ำสิริธาดา
ที่วัดลืออำนาจคุณโอ้ความงดงามค่ะ
ตั้งชื่อลูกสาวไว้ได้สิริธิดาแต่ว่าลูกสาวบ่มา
ครับ
บ่เกิด
ครับ
อ๋อ ก็เลยได้ธิดาน้อยมาแทน
ก็เลยได้ธิดาลาวแทน เออสำหรับคนที่บอกว่าไม่มีตัวจะซื้อนะคะ
เออ
เชิญทางนี้ค่ะ
ไม่พี่มังกรจับเมื่อกี้ได้ไง
ชอบตัวไหนเลือกเอาเลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
อ่า
สำหรับข้อหวยก็แล้วกันมีแนวมาฝากมาตอนพี่น้องเลือกเอาครับ
ของฝากของตอนค่ะ
เดี๋ยวจะผู้มักกันดอกเนาะ
เออ เอา
เบิ่งเอาไป มักตัวใดก็เสือตัว
มันไผมันมันเด้อ
อันนี้หวยลาวนะ
มันไผมันมัน อ๋อ
มาวัดมาวัดอำนาจนี่ครั้งที่สองครับแต่ว่า
เพิ่งได้เข้ามา
แต่ว่าอยู่ตลอด
นี่ค่ะ
แต่ว่าเข้ามาตอน
เพิ่งได้เข้ามา
มาแล้ว ครับ
แม่เจี๊ยบมาครั้งที่สองมาครั้งแรกก็คือถ่าย เอ็ม วี เพลงพระเจ้าใหญ่ลือชัย แต่ว่าไม่ได้เข้ามานะคะ อันนี้ครั้งที่สองนี่ได้เข้ามา สาธุ สาธุ อ่า เราทำบุญกันก่อน แม่เจี๊ยบก็ได้ทำบุญไปแล้วนะคะ นี่
ข้างล่างนี่แบบเปียก
เราขึ้นมาข้างบน อ๋อ ข้างบนก็สวยงามเนาะ โอ้ ข้างบน สาธุเฮา
อยากลาบเป็ดบ่อยาก
อ๋อ ข้างบนจะเป็นแบบนี้นะคะ อ๋อ ข้างบนจะเป็น อากาศดีค่ะค่ะ โอ้ย ข้างบนดีมากเลย ข้างบนจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นตะนั่งจิบกาแฟยามมื้อเช้าดีแท้ เตี้ย นะ อันนี้ก็คือในห้างใหญ่ของเรานะคะ เสี่ยมังกร นี่คือในห้างของเราบอสใหญ่เรานะคะ โอ้โหธิดาสวยเนาะเนี่ยมือสาวเป็น โอ้ย หญิงแค่ก็ได้มองนั่งดีแท้
บำเพ็ญตัว
<laughs> น้องธิดาแล้วโอ้ตามแล้วลูกโอ้โอ้
ไปห้าลงแบบนี้
เอาลงมานี่ไป มื้อนี้นะคะ อ่าทีมงานศรีวิไลของเฮานะคะนำทีมโดยอาจารย์ภูศรีวิไล แล้วก็ น้องพึ่งนะคะ นำทีมกันมาทำบุญ กันที่ วัดบ้านเสาลี่เสาเสาเลยนะเสาลี่ วัดเสาลีกนะคะเสร็จแล้วเราก็เลยมาที่ วัดลืออำนาจนะคะวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัย นี่เราก็ได้เข้ามา ในถ้ำซึ่ง มาเทื่อแรกเข้ามาถ่าย เอ็ม วี เข้ามาได้เข้ามาค่ะ นี่ นี่เราได้มา เป็นบุญนะคะได้เข้ามาเห็นเดี๋ยวเด้ สงสัยมาเทื่อแรกบ่เห็นเพิ่นเลยให้มาอีก สาธุเด้อปู่เด้อ ค่ะ ออกกันไปหมดแล้ว พี่มังกรมา ค่ะ
ไปช่วยนะ ไปช่วยนะ
ไหนตรงไหน
ไม่มีอะไรหรอก
เหรอ
ไม่มี
จริงเหรอ
ไม่ไปดูแล้วไม่มีอะไร ไปดูค่ายมังกรทำอะไรเนาะ มังกรไปเห็นยังเนาะ เอ้าผู้ใดมาดังไฟอยู่นี่ขึ้นมีควน
มังกรพี่มังกร
ต้มน้ำใหม่ต้มน้ำใหม่
อืม
ไอ้มังกรมาดังไฟต้มน้ำใหม่บ้าน ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ นะครับ
หลวงตาเพิ่นเฮ็ดดีดี ไปค่ะเราจะออกไปกันแล้วนี่นะคะ อืม ไปกันแล้วค่ะ
วันที่สิบนี่ปล่อยเพลงแล้วก็สิอยู่ อยู่กรุงเทพอยู่เนาะ เพราะวันที่แปดไป เข้ากราบพระบรมศพ วันที่เก้าไปงานอยู่ราชบุรี วันที่สิบก็เลยสิไปหาพ่อดาวบันดอน หาพ่อดาวปล่อยเพลงมือปล่อยเพลงก็สิไปนั่งฟังอยู่กับเราอยู่พุ่นล่ะ ครับพอเสร็จแล้วก็จั่งค่อยสิตีรถออกมาบ้านเฮาวันที่สิบเอ็ดครับ บ่แน่คันแม่นมาอันนั้นวันที่หลวงพ่อออกวันที่สิบคือกันบ่ครับออกวันที่สิบเข้าต่อเลยบ่ล่ะคือจั่งใด
บอกมันวันที่สิบสี่เขายังเขาไง
อ๋อสิบสี่เข้าไง
ซุ่มซุ่มลูกศิษย์ซุ่มญาติซุ่มโยมซึ่ง
น่า น่าลิงน้อย ดีใจว่าหลวงตาสิให้ขนม โอ้ว้าวป๊าดโถ
ของฝาก กินตลอดทาง
ของฝากหลวงตา
มันต้องสมสายาไหม
อื้อหือ
นักร้องสาวก้นบาท
นักร้องสาวเขาคนบา
นอน
เออ
หลวงตาบอกนักร้อง
ป๊าดโถ
เอาให้หลวงตาจับก่อนลูกให้หลวงตามอบ
โอ้โห พี่มังกร
มา มามารับกัน
เข้าไปเข้าไปหนูสองคนเข้าไป
เออ สม สมฉายาอีหลี ลิงน้อย ศิลปินสาวข้าวก้นบาตรนะคะ ถูกใจเพิ่นหลายนะหลวงตาให้ขนม
เมื่อไหร่จะมาเอาไหม
สาธุค่ะหลวงตา
ปีใหม่แห่งใหม่
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ปีปีใหม่แห่งใหญ่จักบาทเออ
อ่ายกออกมาเลยลูกยกออกมาเลย
เออ ลงมา ป๊าดโถ สิบ่เป็นช้างซะติลูก เป็นช้างคักๆบัดนี้
เป็นสร้างขนมซะเนาะ
<laughs>
แบ่งให้กินเด้อ
ไปมาที่นี่
กินน้ำเด้
เบิ่ง
เข้ากัน
อ
ขนมค่ะ โอ
ขออนุญาตเดิน้ทางกันนะครับ
เดี๋ยวจัง
โอ้ย ทั้งหอบ ทั้งพาย ทั้งเซ่บัดนี้นี่ ตายหนักบ่ เอา เอา ให้กินน้ำแหน่เด้อ <laughs> พายเซ่เลย ขนมก้นบาตร หลวงตาเอาให้น้องธิดาลาวค่ะ นี่ ศิลปินสาวข้าวก้นบาตร ธิดาลาวศรีวิไล
ขนมก้นบาตร
เออ จังสมซาสมลือสมซื่อสมเสียงนะแม่เนาะ มากับธิดาลาวไม่ต้องกลัวอดค่ะ <laughs> ขนมก้นบาตรเยอะแยะ
ศิลปินข้าวก้นบาทใช่ไหมคะพี่ดา
ศิลปินข้าวก้นบาตร
กินเบิดบ่
ธิดาลาว
มืดค่ะ
เบิด
ศรีวิไลเนาะ
สองมื้อ
กินน้ำเด้อ
มาลูกมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเขารอกัน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ จะไปไหนต่อ
สำหรับคลิปนี้
เราจะไปไหนต่อ
สวัสดีค่ะ
ต่อค่ะสวัสดี